ฟังเพลงเพิ่นว่าพี่น้องฟังเพลงแบบไหนวันนี้พี่น้องฟังเพลงสดนะครับ
สวัสดีพี่น้องจ๋า FC แฟนคลับทั้งช่องนันทพงศ์ลำเพลินโชว์นะครับวันนี้
ตั้งแต่ 3 ทุ่มโดยประมาณ
เรามาทำการแสดงที่
นะครับจนฮอดสอดแจ้ง
อำเภอศรีรัตนะ
สอดแจ้งนี้จากกันเด้อแม่เด้อวันนี้ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณทุกกำลังใจเลย
จังหวัดศรีสะเกษนะครับตอนนี้ทีมงานของเราก็ เตรียมจัดเตรียมอุปกรณ์การแสดง
ขออนุญาตนะครับให้น้องเปิดเพลงช่วงนี้รอพี่น้องเฮานะครับรอพี่น้องเฮาจากหลายหม่องหลายบอนกำลังเดินทางกันเข้ามานะครับบัตรหนึ่งใบคือกำลังใจหนึ่งดวงพี่น้องครับซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้ว
แล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับ สำหรับ คณะกรรมการสิได้มาเปิดงานนะครับ ก็ช่วงประมาณ 3 ทุ่มเนาะ ตอนนี้เราก็
เดินในกันเข้ามานะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับช่วงนี้เดี๋ยวไปฟังผลงานเพลงสัก 2-3 ผลงานเพลงกันก่อนนะครับเชิญครับ
เตรียมการถ่าแล้วนะครับพี่น้องเขาก็มาหลายแล้วนะครับตอนนี้ ด้านหน้าเวทีก็มาปูสาดกันหลายแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่ม เข้ามากันแล้วนะครับลานกว้างลานใหญ่ครับพี่น้องจ๋ามื้อนี้นะครับทางอำเภอศรีรัตนะ นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็มาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ทำการแสดงอยู่ทางศรีสะเกษ เป็นครั้งที่สองครั้งแรกนั้นอยู่อำเภอ ศรีอย่างนำไม่เนี่ยละนะครับอยู่ติดกับทั้งอำเภอ ราศีสไลพุ่นนะครับแต่วันนี้เลยมาก็เลยห่างกันมาจากมัน 60-70 กิโลนะครับจากหม่องเก่าที่เคยไปทำการแสดงเที่ยวแรกนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับทาง ศรีรัตนะอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องนะครับบรรยากาศหลังเวทีก่อนทำการแสดงวันนี้ก็ ราบรื่นดีนะครับฝนฟ้าบ่มีพี่น้อง นะครับกับเบิดแล้วล่ะฝนคิดว่า คือสิบ่มาอีกดอก นะครับบรรยากาศ มื้อนี้พี่น้อง ที่กำลังติดตามรับชม ทางช่องพนันนะครับกินข้าวไปอาจารย์ ได้ยังกันน้ำหลงเหลง เหลือแต่น้ำ คือบ่สดน้ำน้ำบ่ติดคอบ่ <laughs> นะครับ บรรยากาศนะครับน้องๆก็กำลังเตรียมตัวกันจัด อุปกรณ์จัดของไผของมันล็อกไผล็อกมันล็อกใครล็อกมันกำลังแต่งตัวแต่งหน้ากันนะครับ นี่นะครับ หลายๆคน ทั้งแดนเซอร์กับบางคนก็รับหน้าที่นะครับสวัสดีครับลูกๆสวัสดีครับทุกคน บางคนก็รับหน้าที่หลายอย่างนะครับเต้นนำ ร้องนำฟ้อนเสิร์ฟนำแล้วก็ร้องเพลงนำล่ำนำนี่โดยเฉพาะ
นี่ครับ
ผู้บ่าวกล้องนี่แหละครับ <laughs> รับหลายหน้าที่มาแต่ใส่มือนี่ก็ยังบ่เห็นหลายมือ
ไปอุบลมา
อ๋อไปอุบล
แม่น
นึกว่ามันอยู่สาแก้ว
อุบลกับอำนาจ
อุบลกับอำนาจ
แม่น
บ่ได้กลับสาแก้ววะ
บ่ครับ นี่อยู่กับนี่ท้อง
อ๋อ เต้อยู่กับสกาย ไปอยู่บ้านสกายเลยเต้
น่าจะนี่อยู่มั้ง
มื้ออื่นกลับสาแก้วว่าเพราะว่ามื้อเฮาเล่นอยู่ปาจีน เฮาเล่นอยู่ปาจีนมามื้อเฮือ
น่าจะแม่นครับมื้ออื่นเอ้ยมื้อฮื้อ
เอาแล้วมากันรถหยังมื้อนี่
มื้อนี้มากับ น้องสกายครับ เอารถไอ้รถใหญ่มา
อ๋อมื้อนี้ก็เอารถสกายมา
แม่นแต่ว่า มื้อนี้ มื้ออื่นน่าสิได้ไปกับรถบัส
รถบัสยังว่าง ไปฟังซอยแน่ว่าเสียงดังหรือเสียงบ่ดัง
<chuckles>
<laughs>
ได้ครับผม
<laughs> ฮะ รถบัสอ่ะ มันก็เป็นบางมื้อแต่ว่าตอนนี้มันว่างหลายเนี่ยไปรถอาจารย์รถอาจารย์นักดนตรีน่ะยังว่างหลายที่ขั้นที่พ่อนั่งมาประจำเพราะว่าเวลาเราเดินทางไกลมันขับรถบ่ไหว
แม่น
เออ
มันเมื่อยแฮ่งเข้ากรุงเทพบัดทีนี้ก็ต้อง
ค่า แมนเข้ากรุงเทพแล้วก็
รถติดเด้บัดทีนี้
ค่าน้ำมันเฮานี่แหล้ว
รถติดบัดทีนี้
แมน
ค่าห้องค่าหยังอีก
ได้ ไม่มีบ่นั่ง ก็ไปที่ล่ะมันยังว่างอยู่ไปโลด มองได้ว่างก็ขึ้นไปนั่งไอ้แจมๆกันได้
แม่น
มื้ออื่นก็กลับสระแก้วมันมามื้ออื่น
มื้ออื่นก็สิเดินทางไปกับรถนั่นล่ะ
คิดว่า
เดินทางไปกับรถพู้นล่ะ
แล้ว สกายเด้คันไปใส่มื้ออื่นน่ะก็สิเดิน ไปกลับบ้านก่อน
ไปรถบัส ไปรถบัสนำกัน
เอาแล้วผู้ใดเอารถกลับบัดนี้
เพลงอะไร
อ๋อแม่มาส่ง แม่มาส่งแล้วก็ให้แม่ขับรถกลับแล้วก็ไปนำรถบัสก็ดีคือกันเนาะไปเป็นหมู่กัน นะครับพี่น้องบรรยากาศ ใต้เวทีหลังเวทีนะครับล็อกไผล็อกมั่นของศิลปิน แต่ละคนศิลปินที่เตรียมตัวนะครับฝ่ายหญิงฝ่ายชายแดนเซอร์หมอลำนะครับ ตอนนี้หัวหน้าท็อปธนาชัยกำลังพาไหว้พระนะครับ
อิมินา สักกาเรนะ
เนี่ย น้องๆเฮาก็เตรียมตัวนะครับ
ปูชยามา
เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาไปไหว้พระไป
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
ห้านพระนะครับ เป็นประจำทุกๆวันนะครับ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ
นะครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
นะครับกิจกรรมแต่ละวันนะครับก่อนทำการแสดง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับ ศิลปินผู้ใดว่างก็สิมา
เอสาหังมิธัมมังจะภิกขุสังฆังจะอุบาสกังอุบาสิกังมังสังโฆภาเรตุอัจฉตะเคภานุเปตังสารนังกตังข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนาดีแล้วกับทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่นับถือจะไม่ถือสิ่งอื่นขอให้ท่านผู้เจริญจงทรงจำไว้ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ขอมอบกายถวายชีวิตฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีวันนี้เป็นต้นตราบเท่าจนสิ้นชีวิตของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายนี้แลรัตนตเยปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอัปปราทังขมาตุโนพันเตสัพเพปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอัปปราทังขมาตุโนพันเตอาจาริเยปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอัปปราทังขมาตุโนพันเตมาตาปิตเรปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอัปปราทังขมาตุโนพันเตกรรมชั่วอันใดที่เป็นบาปอกุศล
สาธุสาธุ นะครับหัวหน้าท็อปธนาชัยนะครับ เป็นทุกอย่างครับวันนี้
อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้งได้ล่วงเกินในคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ในครูบาอาจารย์ ตลอดทั้งบิดามารดา ปู่ย่าตายาย สามีภรรยา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสถิตในสถานที่นี้ พระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณี พระแม่คงคามหานาที เจ้าบ้านผ่านเมือง เจ้าภูเจ้าผา เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าห้วยเจ้าหนอง เจ้าคลองเจ้าบึง ภูมิเทวดา รุกขเทวดา อากาศเทวดา เทวดาฟ้าดิน อินพรหมยมยักษ์ พญานาคคนธรรพ์ พญายมราช ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นายนิรยบาล พลังเหนือโลก เหนือจักรวาล หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน ด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ทั้งที่มีเจตนา หรือหาเจตนาไม่ได้ ขอให้ท่านผู้มีพระคุณที่เคารพนับถือ ดังกล่าวนามมาแล้วนั้น จงรุกขทาย หายกระโทษ โปรดอโหสิกรรม ให้แก่พระข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อไม่ให้เป็นบาป เป็นเวร เป็นกรรมต่อไปอีก ขอให้ความทุกข์โศกโรคภัย ของเสนียดจันไร อันตรายใดๆ อย่าได้มาพ้องพาน ขอแต่ความสุขความเจริญ ความมีโชคมีชัย จงเกิดจงมี แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และครอบครัวของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตลอดกาลละนานเทอญสาธุสาธุสาธุ โอมพุทโธอ้อ
โอมพุทโธอ้อ
โอมธรรมะอ้อ
โอมธรรมะอ้อ
โอมสังฆะอ้อ
สังฆะอ้อ
อ้ออะอ้อ
อ้ออะอ้อ
อ้อน้อยอ้อใหญ่
อ้อน้อยอ้อใหญ่
อ้อด้วงขอบเท่า
อ้อด้วงขอบเท่า
30พยาอ้อ
30พยาอ้อ
มาช่วยพูดช่วยจา
มาช่วยพูดช่วยจา
นะมะพัทธะ
นะมะพัทธะ
โมกรุณา
โมกรุณา
พุทธาทา
พุทธาทา
พายินดี
พายินดี
ณเอ็นดู
ณเอ็นดู
ณเมตตา
ณเมตตา
ณจงบังเกิดกับลูกหลาน
ณจงบังเกิดกับลูกหลาน
ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์
ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์
โอมระโชมหารชัง
โอมระโชมหาระชัง
โอมระนังมหารติ
โอมระนางมหารติ
สิงคระ
ระ
จันทระ
จันทระ
อุปวะเถยยุง
อุปวัฏไทยง
โสสหับติดจับ
โสสหติดจับ
มานิมามา
มานิมามา
มานะมามา
มานะมามา
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ สาธ
นีุ่นะครับเป็นกิจกรรมแต่ละวันกิจกรรมก่อนทำการแสดงแต่ละวันแต่ละวันนะครับ
สาธุเด้อคุณพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพเจ้าเราเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกๆองค์ทุกๆผู้ตลอดทั้งเจ้าแม่นางน้อยธรณีผู้คำนำให้กินผู้คำดินให้อยู่
ของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็สิประมาณนี้นะครับ การตระเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างหลังเวทีก่อนทำการแสดง
คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ไพ่ออกของมาล่ำไพ่ถ้ำของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มื้อนี้ลูกหลานที่งานสาวน้อยลำเพลินโชว์ขออำนาจบารมีทุกๆองค์ทุกๆผู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษาลูกหลานในการเปิดทำการแสดงขอให้เป็นไปด้วยความราบรื่นด้วยดีแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายใดทั้งปวงอย่าได้มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น
ครับ หลังจากที่เขาเตรียมโตแต่งหน้าแต่งตาแล้วบางคนก็ มาไหว้พระนะครับไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ายอ้อนะครับ เป็นค่ายอ้อของวง นะครับ ที่ เป็นที่เคารพนับถือของศิลปินในวงทุกๆคนนะครับ
อย่าได้พบอันหารอย่าได้พานอันหายสิ่งใดบ่เป็นตะไดก็ขอให้ได้สิ่งใดบ่เป็นตะดีก็ขอให้ดีขอให้คนนิยมสมพรคนหาคนหอมคนหลงคนไหล
ผู้ใดที่บ่ว่างก็บ่ได้มาไหว้นะครับก็ นั่งไหว้อยู่สถานที่อยู่เต็นท์เจ้าของก็ได้
ชื่อเสียงโด่งๆดังๆ10บ้านซาหาบรรลือตลอดทั้งการเดินทางของลูกหลานทุกๆชีวิต
นะครับ อีกจักหน่อยก็สิมีการเช็คซาวด์แล้วก็
จงตลอดปลอดภัยทุกๆเส้นทางจงมีตั้งแต่ความสุขความสำเร็จ
สิมีการเต้ยเรียกแขกก่อนนะครับ
ความสดชื่นความสมหวังความดัง
พ่อแม่พี่น้องเฮาก็มานั่งท่าหลายแล้ว
ความปังความร่ำความรวยจงบังเกิดแก่ลูกหลานสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกๆชีวิตด้วยเถ
ครับเก็บบรรยากาศหลังเวทีมาฝากพี่น้องนะครับช่วงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe กดติดิตามทางช่องนันทพงศ์ลำเพลินโชว์
ด
Official ให้นำพี่น้องจ๋านะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ